สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แปลกใจบ่คะว่าสาวสกลมาเฮ็ดหยังอยู่ในกลางป่านะคะเนาะ เดี๋ยวก็ฮู้นะคะว่าสาวสกลมาเฮ็ดอีหยังอยู่ในกลางป่านะคะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งเลยค่ะ มาเฮ็ดอีหยังนะคะ มาเบิ่งว่าสาวสกลเจ้าเฮ็ดอีหยังค่ะ มาเบิ่งค่ะ สิพาเฮ็ดอีหยังนะคะ มาเบิ่ง มาเบิ่ง มีบันไดพร้อมนะคะ แล้วก็มีเลื่อยพร้อมนะคะ สิเฮ็ดอีหยังนะคะเนาะ ถึงได้ขั้นว่าได้ใช้บันไดเลื่อยนี่เลยค่ะ ปีนนะคะ ภารกิจทำอะไรนะคะ นี่ไง สาวสกลสิมาเอาอันนี้นะคะเด้อ เห็ดค่ะ เห็ด เห็ดที่ขึ้นตามต้นไม้นะคะเด้อ เห็ดเกือกม้านะคะ เป็นอีกเห็ดชนิดหนึ่งนะคะเด้อ ที่มันขึ้นตามต้นเบี้ย เบี้ยเบิร์ดนะคะ มันนอกจากเห็ดไอ้นั่นแล้วนะคะ มันก็จะมีเห็ดอีกชนิดหนึ่งก็คือเห็ดนี่ คือเห็ดเกือกม้าเด้อค่ะเด้อ ใหญ่มากเลยเด้อค่ะ สาวสกลนะต้องเอาบันไดแล้วค่ะ จากบ้านมาเลยค่ะ แล้วก็เอาเลื่อยมาเลื่อยเอาเด้อค่ะ เพิ่นพากันเก็บเห็ดนำขี้ดินเนาะค่ะเนาะ สาวสกลก็คือปีนขึ้นไปเก็บเห็ดเทิงกกไม้ เอาใจใส่สาวสกลเด้อค่ะเด้อ ได้บ่ได้ โอ้ย เมื่อยเด้อพี่น้อง ได้เหงื่อกันเลยทีเดียวนะคะ โอ้ จุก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  โอ้ย เมื่อยค่ะ เมื่อย แดดก็ฮ้อนเพราะแดดนะคะ โอ้ย มันคือดึงแท้ เมื่อยแล้วค่ะ เมื่อยแล้ว โอ้ย มันสิได้บ่พี่น้อง เลื่อยจังใดมันจังสิเอาบันได มันบ่ถนัดเลยนะคะเนาะ มันหนีบแล้วเนาะ เฮ็ดจังไดบัดทีเนี่ย โอ้ย โอ้ย มันหนีบ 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 มันแน่นมากเลยจ้ะ ลองเคาะเบิ่งเนาะแต่เนาะห้ามัน โอ้ยบ่ติงเลยจ้ะบ่ติงเลย หนีบแล้วหนีบแล้ว เลยขึ้นไต่เบิ่งบอก โอ้ย แห้งเขาหมดเนาะค่ะเนาะ ถ้าสกุลแห้งบ่หลาย โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย เมื่อยแล้วจะเมื่อยแล้ว โอ้ยเมื่อยพี่น้อง ลืมเอาค้อนมานั่งเมื่อกันเนาะเอาค้อนมาทุบเอาโหลด ไปบ่ได้เอา รุ่นพี่น้องรุ่น เริ่มแยกแล้วเริ่มแยกแล้ว แยกแล้วพี่น้องแยกแล้ว นี่มองแยกแล้ว ดอกใหญ่นี้ค่ะ โอ้ยเมื่อย เมื่อยเมื่อยเมื่อยพี่น้องเมื่อย มันมักขึ้นน้ำพุกใหม่นะสินะ โอ้ยแยกแล้วแยกแล้วพี่น้องแยกแล้ว เนี่ยเห็นบอกค่ะมันกินเข้าไป พวกไม้งานี่ตายเลยนะคะ นี่ค่ะเห็นบอกเป็นสีดีแล้วร่วงแล้วร่วงแล้วนะคะ ร่วงแล้วร่วงแล้วยี่ ได้แล้วได้แล้วค่ะได้แล้วได้แล้ว โอ้ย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  ได้แล้วค่ะได้แล้วได้แล้วได้แล้วนะคะ โอ้ยเมื่อยพี่น้องเมื่อย โอ้ยเมื่อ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 ย หรือได้ลงทุนปีนปานนั่นแท้ยะสาวสกลมาสันเนาะค่ะเนาะมันบ่อยู่ต่ำเลยค่ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งอยู่สูงสูงพุ่นค่ะ เอาบ่ได้ค่ะอยู่สูงโพด ดอกนี่นะ ก็ยังซ้ำนี่ก็ยังได้ไปเอานะคะบันไดนะคะมาเดี๋ยวเราจะเอาให้เบิ่งนะคะเด้อว่ามันดอกมันซ้ำใดนะคะได้มาแล้วนะคะ นี่ จ๊ะเอ๋ได้แล้วค่ะได้แล้วพวกนี้ ดอกใหญ่ก็หนาสาวสกลอีกค่ะเป็นบอจ๊ะเอ๋ <laughs> เป็นยังไงคะดอกเห็ดค่ะเนี่ยเห็นบ่มันจะเป็นจังซี่ค่ะเห็นบ่มันกินกกไม้ด้วยค่ะเห็นบ่มันกินกกไม้เลยเนี่ยไม้ตรงนี้ก็จะผุเลยค่ะ มันกินเข้าไปนะคะมันก็เหมือนกับมันเป็นเอียงปรสิตนะ ปรสิตนะคะกกไม้ก็จะตายนะคะเนี่ย มันก็เป็นสีเหลืองๆคือกันกับมันเห็นบ่เนื้อมันสิฟุยๆเนื้อตัวนั้นเรียกนะคะมันหวาน มันก็เลยกินนะคะเนาะมันมีน้ำหวาน มันก็จะเกิดเห็ดนะคะเบิ่งข้างหน้ามันเด้อค่ะเด้อ เบิ่งข้างหลังมันนี่พี่น้อง ดอกใหญ่ปะ ใหญ่กว่าหน้าสาวสกลอีกค่ะ เนาะใหญ่คักใหญ่แน่สาวสกลแต่ว่าข้างหน้ามันเนียนๆเนาะค่ะเนาะเบิ่งเนี่ย สีน้ำตาลนี่ค่ะเนียนดีคักเบิ่งเนี่ย เขาเอิ้นเห็ดเกือกม้านะคะหรือว่าเขาเอิ้นอิหยังก็เห็ดอิหยังเกาะ เห็ดอิหยังเกาะเห็ดอิหยังเกาะเนาะเนาะชื่ออิหยังเกาะล่ะอีกชื่อหนึ่งนะคะแต่อยู่พี่เอิ้นเห็ดเกือกม้าเด้อจ้ะ ดอกใหญ่อีหลีค่ะ โอ้ยสาวสกลเก่งบ่ค่ะได้แล้วได้แล้วนะคะได้แล้ว ได้มาแล้วก็สิพา มาหั่นเด้อค่ะเด้อบัดนี้ แข็งแข็งพี่น้อง เพิ่นว่าอย่าปล่อยไปให้มันแห้งเด้อค่ะมันแห้งมันสิหั่นบ่ได้ ต้องฟ้าวหั่นนะจ้ะ เนื้อมันสิเป็นจั่งซี้เด้อจ้ะเห็ด เนี่ยได้หั่นแบบเป็นแผ่นเป็นแผ่นเอาเด้อจ้ะ มันแข็งเลยจ้ะมันแข็ง อะไร เป็นกินจังไดบ่ติกินมัน หอมหอมกินเห็ดนะจ๊ะ หอมคล้ายๆคือกินเห็ดกระด้างอิหยังไปจั่งซี้แม่นบ่ ก็สิได้ค่อยๆหั่นเอาเด้จ้ะ ได้กัดแขวกัดคาง หั่นเอาแม่พี่น้อง สับปกสับปกเอาบ่ จั่งใด เฮ็ดจั่งใดเอา จั่งว่า บ่เคยได้ดอกใหญ่ เห็ดอันนี้หั้นบ่เคยได้ดอกใหญ่จั่งซี้ แค่นี้แหละได้ดอกใหญ่ โอ้ยเนาะ จะแม่นหั่น จักสิหั่นจั่งใด กัดแข้วกัดคางใส่เลยล่ะ ผู้หั่นเห็ดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วก็มานั่งเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ แต่สิเอาอันผึ่งไว้ให้มันแห้งเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็จั่งเก็บไว้ละ เอาไปต้มบัดนี้ โอ้ กินอยู่เบิดปี แต่เมือเมืองไทยจั่งสิเอาเมือฝากเพิ่น โอ้ย สิแล้วแต่มันสิได้ละ สิน้อยสิใหญ่เนาะจ้ะ หั่นไปแบบบ่ได้จำกัด ว่าแต่มันหั่นได้ หั่นไปเลย เฮ้ย สิหั่นปันเบิ่งจั่งซี้ล่ะ เสร็จแล้วจ้ะเด้อ นี่ล่ะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนหั่นแล้วเนาะจ้ะเนาะ ว่ามันได้หลายส่ำใดนะคะ แล้วเท่านี้แล้วเนาะค่ะเนาะ มานี่ แล้ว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 พี่น้อง เก่งบ่ กัดเขียวกัดคางนะ แต่ว่ามันก็บ่แม่นหมายถึงว่ามันแข็งปานใดดอกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเฮาแฮงบ่หลาย <laughs> แฮงเฮาบ่หลายนะจ๊ะ หั่นให้มันชิ้นก็บ่บางดอกเนาะจ้ะเนาะ เอาที่หั่นได้เนี่ย เนี่ย สิแล้วแล้วเด้อบัดนี้ คือจั่งหั่นตับ แล้วแล้วค่ะ เนี่ย เสร็จแล้วนะคะ หั่นเห็ด หั่นเห็ดนะคะ จะได้เอาผึ่งไว้บัดนี้ ผึ่งไว้ให้มันแห้ง เป็นไงคะ ได้เยอะนะ หนึ่งดอกนะคะเนี่ย